Chain headshot. Headshot.
Yo no slim shady แต่ถ้ามึงเสพดับและปีนี้พวกกูค่อนข้างมาแรงเพราะว่ามีแผนรับมาตั้งแต่วิวหลักร้อยสัตว์ตอนนี้แสน sub แค่กู wanna rock hip hop อย่า put your hands up ที่ห้อยที่คอก็เพชรกูนี่ไม่ใช่เพชรมึงนี่ก็รู้กันอยู่ว่า old school พวกกูเซ็ตตึงพวกกูขึ้นโชว์เมื่อไหร่ไฟจะลุกลุกฟังกูทั้งหมดทั้งข้างนอกทั้งในคุกคุกโว้เพราะว่าพวกกูจัดจ้านแบบว่าหมูจัดไอ้เย็ดแม่เพชรแท้ไม่ต้องชุบสัตว์เอาเพชรที่พวกกูห้อยกันพวกกูแรปแบบสร้อยคำให้พวกมึงค่อยๆฟังมึงรู้กูร่อยนะสัตว์พวกขี้อิจฉากูไม่คบจับแม่งยกวงอยากระดับแบบชุดสืบสัตว์เป็นแค่ชุดโจรพวกมึงกำลังลุกลี้ตังไม่มีเริ่มลุกลนเป็นอย่างนี้กันทุกที่เลยแก๊งมึงเป็นกันทุกคนในสัตว์เอาเพลงพวกกูมันเชื้อร้ายแม่มึงไล่กับ flow อันตรายแพร่เชื้อใครกับไข้หวัดทำแสลงยากเสียเวลาอย่าแสดงสัตว์เอา flow กูตุ้มตามทำมึงแตกเหมือนกับแมลงสาบเลยไอ้สัตว์ Hit the flow, hit the flow, hit the flow. Everybody hit the flow, hit the flow, hit the flow. Everybody hit the flow, hit the flow, hit the flow. Everybody hit the flow, hit the flow, hit the flow. ถ้ามึงเหงา มึงก็แหงนฟ้าดูแล้วก็เปิดเพลงกูแล้วมึงยกแขนค้างไว้ เดี๋ยวกูพาพวกมึงโยกกันจนแขนล้าเอาแล้วถ้าพวกมึงจะเอาไอ้สัตว์ก็ put your hands up มีแค่แฟนไม่แกงไม่โฮคูพวกกูยืน flow บนเมฆ like a โกคูกูไม่คุยถ้ามึงซุยและยังขับเสพมีแต่ปรับเบสดังจนหูพวกมึงต้องอักเสบโว้เหมือนกับมนต์ที่ถูกไล่พวกมึงจับง่ายน้ำกระท่อมกระสูตรใต้ทำกันเองไม่ผูกค่ายพวกกูไม่มีสูตรช่วยอย่างพวกมึงอะพวกกูไม่ไปผูกด้วยเย็ดแม่มึงก็รู้ว่า old school พวกกูสุดใต้
อ่ะพักดูดกัญชาแป๊บ spit อยู่บนบาร์แรปแล้วมึงจะเฟี้ยวไม่เฟี้ยวที่มึงมีเขียวว่าเข้ามาดูดได้แต่ถ้ามึงจะมาทะลึ่งอะกูไม่ดูดด้วยไม่อยากอารมณ์ไม่ดีไอสัตว์เดี๋ยวเบ้ามึงจะปูดง่ายทำมันเหมือนกับมนต์ที่ถูกร่ายพวกกูแรปกันทุกวันจนพวกกูแม่งเป็นคนที่ถูกไหวเย็ดแม่กูแม่งก็งงทำไมมึงหลุดเวอร์สรุปคือเนื้อที่ดูดมันไม่ใช่เป็ดแต่ว่ามึงดูดควาย <laughs> แล้วเพลงนี้ flow กูมาแบบจับได้จับง่ายสัตว์มันเหมือนกับตอนที่เมียมึงจับได้นะฮะก็เหลี่ยมอย่างมึงอะไม่ได้อ่านยากอะแต่ว่าเหลี่ยมพวกกูมันไม่มีทางที่มึงจะอ่านได้
มึงไม่มีทางจะอ่านได้ กูมากันสามคนเหมือนเสือดำเสือใบมากับเสือฝ้ายอ่ากูบอกไปแล้วอย่าให้กูบ้าคนไรหน้าเหี้ยเย็ดแม่มึงเอากับกูเปล่าฮะใครๆก็รู้ว่ามึงไม่จริงใจ ถ้ามึงจะเล่นกับกูก็ไม่ใช่นัดเดียวหรอกที่จะยิงไปพวกกูเตรียมไล่แต่มึงอย่ามาเกรียนมากกูลื้อชิมออกจากระบบไปพวกมึงหายไปจากทะเบียนราษฎร์อ่ะเพราะตอนกูบูกูอยู่กันติดถนนละมานคนละทิศไม่ใช่พันธมิตรไม่ต้องสนิทสนมอ่ะพี่ไก่บางตัวมันอยากจะจิกกระหงไม่ว่ากันในชั้นศาลแล้วตบมือปล่อยให้เป็นกิจของสงฆ์ กูทำให้ทุกๆคนขนานนามเหมือนทหารพรานกูล่าเหยื่อกันเหมือนฉลามวาฬชลบุรีโฟทุกคนในแก๊งกูเหมือนตลาดลามแล้วกูไม่มีวันยอมให้คนในแก๊งกูขาดอากาศนาน
Hit
ตาย
มึงปัญญาอ่อนเฮียมึงไว้สัตว์นี่ไม่เต็มร้องมากูไปด่ามึงเฉยเลยมึงเอ๋ยเฮียมึงไอเพี้ยนนะไอเฮียไม่เต็มสัตว์บ้านะบ้านะต่อยหน้าแหกเย็ดแม่
กลางหนึ่งให้หนึ่งตัวไป โอ้ยไอ้หน้ากลางเจ็บมากทั้งหลอดอะหน้าพี่อะ
กู เอาเรื่อง เฮีย เอ็มซิกฮ่า
หนึ่งหนึ่ง ตัว
ยังแม่กูว่ามึงหลอนนะเชื่อกูให้มึงสองอ่ะอยู่ดีๆไม่ชอบมึงเสร็จจะเข้ามาลองของปิดบีดแล้วเลิกหอนไอสัตว์ถือว่ากูขอเพลงมึงโคตรทุเรศกูฟังแล้วโคตรหลอนยังแม่กูว่ามึงหลอนนะเชื่อกูให้มึงสองอ่ะอยู่ดีๆไม่ชอบมึงเสร็จจะเข้ามาลองของปิดบีดแล้วเลิกหอนไอสัตว์ถือว่ากูขอเพลงมึงโคตรทุเรศกูฟังแล้วโคตรหลอนคือมึงไม่มีเลยดีไม่ต้องโม้ไม่ต้องพูดอ่ะปากมันก็ส้นตีนคุยโม้ก็คุยไปลูดอ่ะเอาขิงไปแดกกระโจไม่ต้องมาโพสมาชนในลูกก็แกมึงอ่อนทำได้แค่โม้เป็นแค่น้ำลายเป็นแค่น้ำมูกมึงดินกูได้แค่นี้มึงควรจะรู้ว่าคนละชั้นไอ้เหี้ยมึงอย่ามาตีเล่นเส้นตรงนี้มึงอย่ามาล้ำอ่ะอย่าอ้างอย่างงู้นอย่างนี้ระวังที่เบ้ามึงจะได้ช้ำมึงทำเป็นมึงไม่รู้ไม่ชี้หน้าได้หีได้โดนกูย้ำอ่ะและนางปัญญาอ่อนกูว่ามันคงจะติ๊งต้องอ่ะแรปมันโคกระจอกไม่ต้องมาเสิร์ฟไปฮิปฮอปรามมึงกิ๊กก๊อกคำศัพท์กูพลิกร็อกมึงดิกูได้แค่นี้ไม่ต้องกระแดะมาดิสน้องอ่ะคนฟังก็รู้ดีมึงกับกูมันต่างระดับว่ะเห็นทำกันมาเป็นปีกูอยากจะอ้วนแล้วไหวสัตว์แค่ไม่มึงยังไม่มีกูเห็นมึงอัดในโทรศัพท์เพลงนี้กูขอแค่สองนาทีกูแดกไอ้เชี่ย
ได้ หนึ่งสองหนึ่งสองนะ สองหนึ่งไว้ไหวไหวเราไหวเหลือเหลืออะไร บนปะ ตัวเบอร์อะไรอ่ะ
เหี้ยอะไรเนี่ย